ไม่เข้าไป
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ป๊ายันแม็คโคด่วนครับ วายนี่รื้อเป็นครั้งที่สิบแล้วนะครับ
อยู่ได้
มันหมุนแล้ว วันที่สามครับ จานบอม ไม่ได้ครับ ร้อนแล้วเนี่ย <laughs> แต่ข้างหนึ่งนี่เรียบร้อยแล้วเหลืออีกข้างหนึ่ง โอ้ ตั้งแต่รถจอดอยู่ตรงนู้นนะครับ
เป็นเป็นรอย
มาจอดอยู่ตรงนี้แล้วแหละ <laughs> โอ้ ส่วนเจ้าแมคโครกันนั้นนะครับโอเซเต้ครับ ยับเหมือนกันแหละ มีแต่รายการเลย เน่ากับเน่า
วันนี้ช่างใหญ่ลงมือเองน่าจะจบ
วันนี้น่าจะจบครับ เพราะว่า ช่างใหญ่ลงมือเองเลย อีกถอยแล้วบอบอถอยแล้วก็เทาะลงล่างนิดหน่อย เลยเลยเลยซ้ายห้างขวาห้างหลังดูเอาเอง <laughs> เลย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  โอ้ย
เจ็บอ่านูบุรี เอ๊ะเจ็บนี่มีแต่แบบนี้อ๋อ
เบรกเบรกเต้
ความ อะไร โอ้ยมารองเลย
ส่วนเจ้า เอส เค ศูนย์สี่ห้า ของเสียเต้นะครับ ก็ เจอแจ็คพอตครับทั้ง รถขนย้ายแล้วก็แมคโคร เสียแบงก์ก็ ทำการนะครับ จะรื้อเครื่อง โอ้ ส่วนป๊ายันนี่ เจ้านิสสันบิ๊กเอ็มคันนี้นี่ ทำเส้นเลย <laughs> ทำเส้นจริงๆ
แน่นแล้วนะ แน่ใจไหม ยังคิดว่ามันแน่นนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใส่ไว้ก่อน
ชุดนี้นี่น่าจะฝั่งนี้โอ้โหเสียบอมหลอนแล้ว หลงนะครับ
ตอนนั้นเราลุยอยู่มาต้องลุยแล้ว
หลงเลย โอ้ งานนี้นี่ของง่ายๆสงสัยรถเขาสลับเพลามานะ มันถึงจะเป็นอย่างนี้ ไม่งั้นมันไม่เป็นอย่างนี้หรอก ยายตาเอ้ยขอมันผ่านเถอะไม่งั้นมันต่อภาษีไม่ได้